สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญดร.วิจารณ์ สิมาฉายาผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและหัวข้อของการพูดคุยในวันนี้ก็คือจับตามลพิษฝุ่นระดับชาติลดหมอกควันข้ามแดน
ครับคุณแซคครับ
ดร.วิจารณ์ลงพื้นที่มายกเลย
ผมลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
จะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมทราบครับ
ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์คือสำรวจพื้นที่ด้วยนะครับในเดียวกัน
ครับ
คือมาตรการป้องกันของเราก็คือไปทำแนวกันไฟนะฮะเพื่อไม่ให้ไฟนะฮะลุกลามเข้าไปในพื้นที่ป่า
ครับ
นะฮะสำหรับการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับเราก็ไปเลือกพื้นที่นะฮะเพราะว่าเรากำลังจะดำเนินโครงการนะฮะความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหา PM 2.5 หรือปัญหาฝุ่นจิ๋วที่เราพูดถึง
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งปัญหาฝุ่นจิ๋วที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นแต่ที่ประเทศหนึ่งส่งผลกระทบต่ออีกประเทศหนึ่งหรือหลายๆประเทศ
ครับ ครับ
นะเขาเรียกว่าปัญหามลพิษข้ามพรมแดนไม่รู้หรอกว่า เกิดที่นี่แล้วจะคุมที่นี่นะฮะ
ครับ
ต้องร่วมมือกัน
ครับ
ดำเนินการ
ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรัง
เป็นปัญหาเรื้อรังจริงๆ
ครับ
เรามีข้อตกลงอาเซียน
ครับ
ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า
ครับ
นะฮะแต่เรื่องของการปฏิบัติการในพื้นที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็นะฮะเป็นโครงการความร่วมมือ3ประเทศ
ครับ
นะฮะคือประเทศไทยประเทศลาวสปป.ลาว แล้วก็เมียนมา
รอบเราเลย
ที่จะ ดำเนินโครงการร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับเราจะไปแลกเปลี่ยนกับประเทศลาวหรือเมียนมาอย่างไรแล้วก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทั้งสองประเทศเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็จะมีเรื่องของหนึ่งแนวทางที่เรามีอยู่มันไปได้ไหมแล้วทำไมไอ้ฝุ่นนี่มันกลับมาเกือบทุกปีเลย
ครับ นี่ไงครับ
นะฮะ
ลงพื้นที่ทำงานอย่างหนัก
ครับ
แต่ภาพที่เราจะได้ดูที่ดร.
ครับ
เตรียมมาเป็นไงครับ
นี่ภาพนะฮะนี่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จากกิสดานะครับเราจะเห็นว่านะฮะจุดความร้อนหรือจุดที่มีการเผานะกระจายทั่วประเทศไทยนะฮะ
เราดูใกล้ๆครับ วาเลนไทน์ไหมครับ
วาเลนไทน์นะฮะ
สีแดงก็สีแห่งความรักนะครับ
สีแห่งความรักแต่มันนะฮะมันรักรุนแรงไปหน่อยเพราะมันแดงเยอะนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาถ้ามีจุดเผาเยอะนะฮะค่า PM 2.5 ก็จะเยอะนะครับซึ่งช่วงแรกๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคกลางนะฮะการเผาของเราเองทั้งพื้นที่นาพื้นที่อ้อยนะครับ
ดร.กำลังจะบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีปัญหาฝุ่นเยอะๆที่รายงานกันอยู่นี้
แล้วก็ในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย ครับ
หนักๆเน้นๆจะอยู่ตรงนี้
อยู่ที่พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็มีเรื่องของการจราจรมา
ครับ
เพิ่มเติม
จะเรียกว่ามันคือฤดูกาลเลยป่ะครับฤดูฝุ่นเลยตรงนี้
ฤดูกาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะฮะที่คุณแซกพูดถึงนะฮะในต้นรายการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปีไหนอากาศแล้งนะฮะความรุนแรงก็
ครับ ครับ
เพิ่มขึ้นปีไหนหรือช่วงไหนอากาศนิ่งความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นเพราะอากาศมันไม่กระจายตัว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเราประสบปัญหาปีนี้ก็เช่นเดียวกันปีที่แล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่คือปัญหาภาคเหนือก็เป็นพื้นที่ที่เราประสบปัญหาเกือบทุกปี
งั้นต้องเป็นภาพต่อไปที่จะโฟกัสออกมาให้เห็น
ต้อง เรามาดูเรามาโฟกัสที่ภาคเหนือนะฮะก็จะ
เดี๋ยวภาพนี้ก่อนฮะภาพนี้
เห็นว่าในภาพรวมของประเทศนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นภาพวันนี้นะครับ
16 กุมภาพันธ์นี่มันแดงขนาดนี้เลยเหรอครับ
เป็นภาพวันนี้ เป็นจุดความร้อนที่กระจายนะฮะทั่วประเทศทั่วภูมิภาคก็ว่าได้นะครับ
โอ้ เรารู้ข้อมูลว่ากัมพูชาเผาเยอะแต่มองย้อนขึ้นมาเอ้าอีสานเราภาคกลางเรา
นะฮะ ภาคกลางเรา
ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะที่เราประสบ PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานนะฮะค่ามาตรฐาน
ครับ
24 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ
ครับ
เรากำหนดค่อนข้างเข้มงวดนะครับต้องไม่เกิน
ครับ
37.5 ตาม ข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะฮะซึ่งตอนนี้ค่าสูงสุดก็ใกล้ๆแตะร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นในพื้นที่นี้
ครับ ครับ เราเห็นตรงนี้เสี่ยงแต่ว่า
นะ
เราโฟกัสไปตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะเจอต่อไป
เดี๋ยวจะเจอต่อไปแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เรามีสถิตินะครับเพราะฉะนั้น
นี่ก็คือภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือ
จึงเป็นภาพนี้
ค่าสูงสุด PM 2.5 ปีที่ผ่านมาที่เชียงราย 500 กว่าหน่วยก็คือไมโครกรัมต่อ
ครับ ครับ 500
มาตรฐานเราปีที่แล้วมาตรฐานเรา 50 ก็ประมาณสัก
โอ้
10 เท่า
ว้าว
นะฮะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่ ที่จะนำร่องก็เราเลือกมาพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็มี2อำเภอนะครับที่อำเภอแม่สวยกับอำเภอเวียงแก่น
คือที่ ครับ จากภาพนี้นะครับเราเห็นมีการเผาเยอะเชียงรายนี่อยู่ข้างบนเผาน้อยถ้าเทียบแล้วเนี่ยมีที่พะเยาน่านอุตรดิตถ์เยอะแพร่อย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับ ครับ น่านด้วยนะครับครับครับมันจะกระจายค่อยๆกระจายไปฮะจากข้างล่าง
ขึ้นไปข้างบนอ๋อ
ขึ้นข้างบน นะฮะภาคเหนือก็เช่นเดียวกันลำปางจะมาก่อนนะฮะหลังจากลำปางก็
นี่ลำปางแถวนี้
จะไปพะเยาไปเชียงราย
ครับส่วนด้านนี้คือเมียนมา
นะครับแล้วก็ประเทศเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำไมเราต้องร่วมมือกันนะฮะในการแก้ไขปัญหา
เผาเยอะ อ๋อ ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็เลือกพื้นที่ศึกษาอย่างกรณีของ เมียนมาเราก็เลือกที่ท่าขี้เหล็ก
ครับ
นะซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนของเรา
อยู่ตรงนี้ ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันทางประเทศลาวสปป.ลาวนะครับเราก็เลือกที่บ่อแก้ว
บริเวณนี้ บ่อแก้วก็ติดกับเชียงรายเหมือนกัน
นะฮะใกล้ๆใกล้ๆเชียงรายเช่นเดียวกันก็มีการทำเกษตรคล้ายๆเรา
อ๋อ ครับ
นะฮะก็ยัง เวลาเราไปออกสำรวจพื้นที่ก็ยังเห็นมีการเผาอยู่
เพราะอะไรครับเพราะภาพต่อไปใช่ไหมมันคือข้อมูลที่จะบอก
นะครับ นะครับครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับในปีที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับ
ครับ
ปีนี้นะฮะปีนี้ยังไม่ขึ้นนะฮะที่
ครับ
ผมกับคุณแซกได้ อธิบายในภาพที่แล้วนะครับว่ามันจะค่อยๆขึ้น
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ที่ภาคกลางก่อนเพราะฉะนั้นจุดสูงสุดนะฮะในปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นจุดความร้อนก็ประมาณสักหมื่นกว่าจุดนะครับมากที่สุดก็นะฮะที่เชียงใหม่นะฮะที่น่านแม่ฮ่องสอนตากเชียงรายก็ติดอันดับ
ครับ ตรงนี้คือที่เชียงใหม่ น่าน อ๋อ 5 อันดับแรกอยู่ภาคเหนือหมดเลย
นะครับ ครับครับ
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ทำไมเราให้ความสำคัญของพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคเหนืออ๋อและก็ระดับภูมิภาคในภาคต่อไป
นะครับ ระดับภูมิภาคในภาพต่อไปเรามามองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เปรียบเทียบตั้งแต่ข้อมูลปี 64 65 66 นะครับก็จะเห็นว่าสูงสุดที่ประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศเมียนมานะครับ
ครับ
นะฮะก็เปรียบเทียบตั้งแต่ 64 65 66 67 ก็ ถ้าเห็นว่ากำลังเริ่ม
กำลังเริ่มละ ครับ
นะฮะกำลังเริ่มนะครับรองลงมาก็คือสปป.ลาวนะครับแล้วก็ถัดไปคือ
ครับ
กัมพูชาแต่โครงการนี้เป็นโครงการที่เราเริ่มนะครับมาจาก ผู้นำประเทศ3ประเทศมาคุยกันแล้วก็บอกว่าจะทำ
ครับ
Blue Sky Strategy นะครับก็เริ่ม3ประเทศก่อนแล้วต่อไปก็คงจะมี
ครับ
ทางกัมพูชาเข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งดีๆทั้ง3ประเทศนี้นะฮะเราจะไม่แลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนกันยังไงให้เป็นรูปธรรม
ตลอดเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ดร.ลงพื้นที่ทำอะไรบ้างครับ
ที่ลงพื้นที่ก็คือออกแบบนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็วิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในแต่ละพื้นที่นะครับมีใครบ้างนะครับอย่างกรณีของอำเภอแม่สวยเราก็ทำงานร่วมกับท่านในอำเภอทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
นะครับแล้วก็มีท้องถิ่นมีชุมชนเราก็ไปคัดเลือกนะฮะชุมชนที่เขาไม่เผาเราก็ยังมีอยู่นะเพียงแต่ชุมชนที่ไม่เผาดูแลชุมชนที่มีความเข้มแข็งเราจะขยายผลไปยังไงในพื้นที่อื่น
ครับ ครับ
ปัจจัยความสำเร็จของชุมชนเนี่ยมันมีอะไรบ้างสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปถอดบทเรียนปัจจัยความสำเร็จของชุมชนที่ไม่เผา
ครับ อืม
นะครับเขาทำยังไงเขาปลูกอะไรที่ไม่เผา
ครับ ครับ
หรือปลูกเหมือนกันแต่ทำไมไม่เผานะครับ
เราจะเอาตัวอย่างนี้ไปเผยแพร่ให้
เราจะเอาตัวอย่างไปเผยแพร่แล้วจะมีประชุมร่วมกันทั้ง3ประเทศเช่นเดียวกัน
ครับอ๋อ
นะฮะเพราะว่าหลายแห่งเรามีการ ปลูก ไม้คล้ายๆกันนะครับอย่างกรณีข้าวโพดอย่างนี้
ครับ
ซึ่งบางชุมชนก็เอาสังข้าวโพดเอาอะไรไปทำเป็นอาหารสัตว์นะครับไปทำเป็น
ครับ
เชื้อเพลิงไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะก็ได้เช่นเดียวกันทำไมเราไม่สามารถที่จะขยายผลให้เกิดทั้งพื้นที่ทั้งประเทศไทยเองทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม ครับ ฝุ่นหมอกควันมันจะได้
นะครับ
หายไป
เพราะว่ามันไม่รู้อ่ะหมอกควันเวลาเกิดขึ้นไม่รู้หรอกว่า
ครับ ครับ ครับ
เป็นของใครนะฮะส่งผลกระทบไปตลอดเวลา
แล้ว ดร. จะเปิดเผยโฉมหน้าของคนที่หน่วยงานที่ทำงานร่วมกัน
จังหวัดเชียงรายนะครับก็มีหน่วยงานสนับสนุนก็คือนะฮะสำนักงานวิจัยการเกษตรนะครับหรือทางสวก.เป็น
ครับ สวกนะครับ ท่านนี้
หน่วยที่ให้ทุน
ครับ
นะฮะมาวิจัยก็มีหน่วยงานที่ร่วมก็มีทางกรมควบคุมมลพิษนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มี
ครับ
สถาบันพัฒนาและวิจัยพื้นที่สูงนะครับเพราะว่าปัญหาที่มีส่วนใหญ่ก็เกษตรในพื้นที่สูงแต่สำนักงาน
ครับ อืม
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนี่นะครับส่งเสริม
ครับ
นะฮะการปลูกเกษตรในพื้นที่สูงแต่ไม่เผา
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะครับว่าเกิด ขับเคลื่อนได้ยังไงนะขณะเดียวกันพื้นที่ป่าที่มีการดูแลโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะเขาดูแล
ครับ
อย่างไรสร้างเครือข่ายชุมชนยังไงแนวกันไฟยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ครับ
ไป แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ
ในโอกาสนี้ผมเลยอยากจะให้ท่านดรนะครับบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยเนื่องจากว่าเราโฟกัสอยู่ในบางพื้นที่เป็นพื้นที่นำร่องตอนนี้คนดูเราทั้งประเทศงั้นเขาควรจะต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างไรและร่วมมือกับเราอย่างไรครับ
ครับ ครับเรื่องของ PM 2.5 หรือเรื่องฝุ่นละอองเป็นเรื่องที่สะสมมานานนะครับแล้วเป็นเรื่องต้องมีการส่วนร่วมนะฮะทุกส่วนต้องเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็ต้องทำมันจริงๆจังๆนะเรามีชุมชนมีสังคมที่ทำได้เราจะขับเคลื่อนให้ขยายผลยังไงนะครับเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะครับเพราะท้ายที่สุดเวลาส่งผลกระทบส่งผลกระทบต่อทุกคน
ใช่ไหมครับ
นะครับ
คนนี้ทำงานเหนื่อย
ครับ
กับคนอื่นๆรอบๆข้างด้วยทำงานเหนื่อยแต่จุดความร้อนที่เราเห็นตอนแรกยังคงแดง ไม่หยุด
เต็มไปหมดนะเนี่ย
แล้วอย่างนี้ประเทศไทยของเราอากาศของเราลูกหลานของเราจะอยู่กันอย่างไรถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องช่วยกันและนี่คือประเด็นของการจับตามลพิษฝุ่นระดับชาติเพื่อลดหมอกควันไฟข้ามแดนหัวข้อของการคุยในวันนี้ครับขอบคุณดร.วิจารณ์นะครับ
ครับยินดีครับคุณแสครับครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราหาเรื่องมาคุยกันอีกนะครับ
ครับผมยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตามกันต่อนะครับว่าข้อมูล Go Green จะนำไปสู่การเตือนภัยคุณผู้ชมในวันรุ่งขึ้นสุดสัปดาห์และสัปดาห์ต่อไปอย่างไรสักครู่กับ360องศา Go Green ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ในช่วงเวลานี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2567 และยาวต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้าอย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราก่อนนะครับเพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมากับเราครับนั่นคือ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับและจากการที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะปกคลุมไทยตอนบนด้วยกำลังอ่อนต่อเนื่องยาวไปอีกอย่างน้อยถึงสัปดาห์หน้าเลยครับก็จะทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นั้นจะพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกนะครับส่วนข้างบนครับมวลเย็นอ่อนกำลังลงก็ตลอดสัปดาห์เช่นกันครับทำให้มวลเย็นลงมาเจอกับลมชื้นขึ้นไปแน่นอนครับจะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่งตามที่ผมได้แจ้งให้ผู้ชมทราบล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับขณะที่ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปลมฝ่ายตะวันตกที่เห็นนี้ครับจะเคลื่อนเข้ามาในบริเวณทางภาคเหนือซึ่งลมตะวันตกนี้เป็นลมเย็นนะครับดังนั้นภาคเหนือครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปท่านจะมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยที่ตอนกลางวันยังร้อนมากๆเหมือนคนภาคอื่นๆนะครับสำหรับภาคใต้ครับอากาศช่วงนี้ดีมีก็แค่ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นและคลื่นลมก็จะค่อยๆเบาลงจนถึงสัปดาห์หน้าและจากสภาพอากาศปัจจัยควบคุมอากาศที่เป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ 17-18 กุมภาพันธ์และสัปดาห์หน้าดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกนะครับยังคงเตือนเรื่องของความร้อนความเสี่ยงจากอากาศร้อนระดับ 38 องศาเซลเซียสนั้นยังมีในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้โดยเฉพาะช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่าย 3นะครับล่าสุดนั้นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเตือนว่าระวังครับ heat stroke หรือโรคลมแดดนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้แม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่ฤดูร้อนก็ตามนะครับ heat stroke หรือโรคลมแดดนั้นเป็นภาวะความร้อนที่ในร่างกายเรามีสูงเรื่อยๆนะครับจนส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำงานผิดปกติได้อาจส่งผลร้ายถึงขั้นเสียชีวิตได้ดังนั้นจึงขอให้ผู้ชมระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันในระยะนี้ด้วยครับเตือนต่อมาก็คือเรื่องของการไปดูการระวังเรื่องการกินนะครับกรมการแพทย์โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีแนะว่าผู้ปกครองควรจะหมั่นดูแลสุขภาพอนามัยเด็กๆครับด้วยการล้างมือให้สะอาดรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่นะครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้มีเด็กป่วยจากการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารมากขึ้นขอให้อย่าวางใจตลอดสัปดาห์หน้าเลยนะครับและต่อไปครับคือการเตือนอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศใครจะออกนอกบ้านทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ยังคงไม่แนะนำนะครับเพราะช่วงเช้าในอากาศจะมีฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 อยู่ในปริมาณมากเลยครับเพราะว่าการระบายอากาศจะไม่ดีศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษคาดการณ์ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับยังต้องระวังที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและกรุงเทพปริมณฑลนะครับปิดท้ายกับคำแนะนำพื้นที่หลบร้อนช่วงเสาร์อาทิตย์ครับเพื่อเป็นทางออกสำหรับคุณผู้ชมกับการเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ลองไปดูตามภูเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเขาค้อเพชรบูรณ์หรือว่าวังน้ำเขียวเขาใหญ่นครราชสีมาอะไรแบบนี้ครับยังเจออากาศเย็นๆสบายในตอนเช้าๆอยู่นะครับและอีกที่คือตามชายทะเลลมทะเลจะช่วยกันพัดให้คลายความร้อนออกไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลภาคตะวันออกหรือภาคใต้คลื่นลมก็เป็นใจด้วยให้เหมาะแก่การท่องเที่ยวทางทะเลครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถมาร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันครับกับการติดตามผมทุกวันในช่วงข่าวภาคค่ำททบ5 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะนี่คือ300องศา Go Green สวัสดีครับ